สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ Take Photo มาอีกแล้วครับ วันนี้นำเสนอฮะการรถไฟเปิดเดินรถเพิ่ม 18 ขบวน เพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนให้เหมาะสมกับมาตรการของสบค เริ่มวันนี้เลยครับ 23 กันยายน 2564 ข่าวนี้นะครับนายนิรุตมณีพันธ์นะครับผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการรถไฟพร้อมเปิดให้บริการเดินรถตามแนวทางการผ่อนปลนและรองรับความต้องการการเดินทางของผู้ใช้บริการทั้งรถด่วนพิเศษรถด่วนและ รถเร็วในเส้นทางสายใต้สายเหนือและสายตะวันออกเฉียงเหนือ การรถไฟก็ได้พิจารณาเปิดเดินขบวนรถเพิ่มนะฮะจำนวน 18 ขบวน ทั้งนี้นะฮะก็เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะครับจึงมีความจำเป็นในการปรับเปลี่ยนเวลาสถานีต้นทางปลายทางของขบวนรถในบางขบวนขึ้นใหม่และขบวนรถจะไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารในช่วงเวลาประกาศเคอร์ฟิวระหว่างเวลา 21 นาฬิกาจนถึง 4 นาฬิกาก็คือตั้งแต่ 3 ทุ่มถึง 4 ตี 4 นะครับในจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดก็คือจังหวัดสีแดงเข้ม 29 จังหวัดนะครับจะไม่จอดรับในช่วงเวลา 3 ทุ่มจนถึงตี 4โดยเริ่มเปิดให้บริการเดินรถตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน 2564 ก็คือวันนี้เลยครับ เป็นต้นไปเลยนะฮะจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงดังนี้สายเหนือเปิดเดินขบวนรถเพิ่มจำนวน 4 ขบวน ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางที่ 7 และ 8 นะครับกรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่กรุงเทพขบวนรถด่วนพิเศษที่ 9 และ 10 กรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่กรุงเทพ ในส่วนของสายใต้เปิดเดินขบวนรถเพิ่มจำนวน 8 ขบวน เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางที่ 43 และ 40 กรุงเทพ สุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานีกรุงเทพขบวนรถด่วนพิเศษที่ 31 และ 32 กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพขบวนรถด่วนที่ 83 84 กรุงเทพตรังและตรังกรุงเทพขบวนรถด่วนที่ 85 และ 86 กรุงเทพนครศรีธรรมราช และก็นครศรีธรรมราชกรุงเทพ ส่วนสายตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 6 ขบวนครับขบวนรถเร็วที่ 139 และ 140 กรุงเทพอุบลราชธานีอุบลราชธานีกรุงเทพขบวนรถด่วนพิเศษที่ 23 และ 24 กรุงเทพอุบลราชธานีอุบลราชธานีกรุงเทพขบวนรถด่วนดีเซลรางที่ 71 และ 72 กรุงเทพอุบลราชธานีอุบลราชธานีกรุงเทพ ในส่วนขบวนที่ปรับเปลี่ยนสถานีต้นทางปลายทางก็จะมี 2 ขบวนครับก็คือขบวนรถเร็วที่ 171 และ 172 กรุงเทพชุมทางทุ่งสง ชุมทางทุ่งสงกรุงเทพปรับเป็นกรุงเทพสุไหงโกลกและก็สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับนายนิรุตยังกล่าวเพิ่มเติมว่าการรถไฟได้ทยอยปรับเพิ่มการเดินรถให้สอดรับกับการผ่อนคลายมาตรการของสบคและรองรับความต้องการการเดินทางของประชาชนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 ก็ได้เปิดให้บริการเดินรถเชิงพาณิชย์เพิ่มอีก 8 ขบวนประกอบไปด้วยสายเหนือ 2 ขบวนสายตะวันออกเฉียงเหนือ 4 ขบวนสายใต้ 2 ขบวนและเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2564 ก็ได้เปิดให้บริการเดินรถนะฮะเชิงสังคมเพิ่มอีก 20 ขบวนประกอบด้วยสายเหนือ 4 ขบวนสายตะวันออกเฉียงเหนือ 4 ขบวนสายใต้ 4 ขบวนสายตะวันออก 4 ขบวนและสายแม่กลองอีก 4 ขบวน พร้อมทั้งยังคงเปิดให้บริการขบวนรถท้องถิ่นแก่ประชาชนทุกพื้นที่รวมถึงพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสตามปกติอีกด้วยทั้งนี้นะฮะในการปรับการให้บริการเดินรถครั้งนี้การรถไฟนะครับได้คำนึงถึงความสะดวกในการให้บริการประชาชนควบคู่กับมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดด้วยนะฮะตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมและกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดก็ได้กำหนดจุดคัดกรองวัดไข้ผู้โดยสารก่อนเข้าไปในพื้นที่สถานีการตั้งจุดบริการแอลกอฮอล์ล้างมือการให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา พร้อมทั้งให้สแกนแอปพลิเคชันไทยชนะ และ หากผู้โดยสารนะครับไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันไทยชนะได้ก็ให้กรอกข้อมูลการเดินทางแทน พร้อมกับต้องกรอกข้อมูลการเดินทางข้ามจังหวัดข้ามเขตผ่านเว็บไซต์หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสำหรับประชาชนที่ต้องการเดินทางก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ 1690 นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 1690 ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงหรือ Facebook Fanpage ทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทย ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทยครับผมสำหรับวันนี้ Take Photo ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ Take Photo ขอบคุณครับสวัสดีครับ